ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาแล้วกับ ARK Ascended วันนี้แวะมา ทักทายกัน เล็กหน่อยใน ARK Ascended วันนี้จะมาบอก วิธี ย้ายของย้ายสัตว์ ไปอีกแมปหนึ่ง เผื่อเรา สร้าง ตัวละครเล่นไว้หลายแมปทั้งแมปแรกแมป ทะเลทรายเอ้ยแมป ใหม่เอ้ยนี่ ว่าเราจะเอาของ ที่ดีที่สุดเราไปให้ตัวนั้นในการเล่น สมมุตินะเรา มีของอยู่ แมปเนี้ย มันเยอะแล้ว มันมีแต่ของดีมันใช้มันมีเยอะจนเหลือใช้อ่ะแต่ว่าเราอยากเอาไปให้ อีกแมปหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในแมปนั้นเพราะว่าแมปนั้นมันไม่มี อย่างเช่นแมปทะเลทรายนี่มันหายากมันหาของยากแล้วก็จะเอาแมป แล้วก็จะเอาของอยู่แมปนี้ ไปให้ตัวที่อยู่อีกแมปหนึ่งได้ ไม่ใช่แต่อาวุธนะ ของทุกอย่างได้หมด สัตว์ด้วยได้ทุกตัว ตอนนี้ขึ้นกิฟฟินก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เห็น raptor แล้ว เดี๋ยว raptor มากัด ไป อันนี้จะเป็นการย้ายนะของ Ascended ภาคใหม่ แต่ไม่ใช่ภาค2นะมันเป็นภาค ทำ remaster ใหม่ให้ กราฟิกสวยขึ้น ก่อนอื่นเลยเราต้องมาที่เสา เสาไหนก็ได้นะครับเสาไหนก็ได้เลย จะมีเสาเขียวเสาฟ้าเสาแดงก็ได้หมดอยู่ใกล้เสาอยู่ใกล้เสาไหนก็ไปเสานั้นเลย แล้วเราจะย้ายกิฟฟินตัวนี้ไปก่อนนี่ไม่ใช่ไปก่อนเอาไปพร้อมกันเลย แต่ต้องเอากิฟฟินมาจอดในวงนะในวงของเสา แล้วก็เปิดเสาขึ้นมา จะมี3ช่องนะ มีช่องตีบอสอันนี้ไม่ใช่ต้องมาช่องแรกนี้ กดมาช่องแรก เนี่ย Inventory เนี่ย ผมว่าผมจะย้ายของไปให้ตัวที่อยู่แบบทะเลทรายนะ Scorched Earth ว่ามัน ของมัน อันตรายสัตว์อันตรายหาของยาก ก็จะเอา เลื่อยให้เลยเลื่อยไปเลยเอาเลื่อย แล้วก็น้ำมันอีกนิดหน่อย ยังแบ่งน้ำมันก่อน น้ำมันไปด้วยจัก200เผื่อได้ใช้อย่างอื่นด้วย แล้วก็ เอาอิฐบล็อกไป จะเอาไปให้ดู3ชิ้นนี้ก่อนนะที่จริง เอาไปได้หมดนะของที่เรามีเอาไปได้หมดทุกอย่างธนูฟ้านี่ก็ธนูม่วงนี่ก็ไปได้ ปืนกับชุดนี้เอาไปได้หมดนะ ส่วนสัตว์ก็ พอเราจอดในที่ ในอาณาเขตแล้วก็กดส่งได้ เมื่อกี้อันนี้จะเป็น ของใช่ไหมของใช้ทั่วไป ช่อง Inventory ส่วนจะย้ายสัตว์ก็มาช่องนี้ ช่องที่2ถัดกันเลย กิฟฟินนะนี่เรามันจะมีรายชื่อบอกอยู่ว่ากิฟฟินแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดส่งนี่ตรงรูปเท้า ส่งไปเลย นี่ สัตว์กิฟฟินก็จะมีจากรายชื่อข้างบนก็จะมาอยู่ข้างล่างเป็นราย ชื่อสัตว์ที่ส่งไปเรียบร้อยแล้ว พอนี้พอเสร็จแล้วหมดทุกอย่างแล้วเอาของไว้เอาสัตว์ไว้นี่กิฟฟินก็จะหายไปแล้วหายไปอยู่ในเสาแล้ว แล้วก็ออกจาก map นี้ไม่ใช่ออกเกมนะออกจาก map นี้ไป เรา save ไว้ก่อน ออกจาก map นี้ ออกจาก map มาดูกันแบบเต็มๆเลย นี่ออกมาข้างนอกแล้วนะ เราก็กดเริ่มเกมใหม่ ไม่ใช่เริ่มเกมใหม่เลือกเข้าเกมปกตินี่แหละ ก็มาเลือกแผนที่ที่เราจะไปเอาของ ผมเลือก Scorched Earth นะเพราะว่าต้องการส่งไปให้ Scorched Earth แต่ที่จริงได้ทุก map ได้ทุก map ถ้ามีอยู่ Apparition ก็ไปรับที่ Apparition ได้ถ้ามีอยู่ที่ Extinction ก็ไปรับที่ Extinction ได้ ส่วน map เสริมก็ได้เหมือนกัน เนาะ อันนี้ไป Scorched Earth ไปได้ เอาไปได้ทุก map ถ้าเราเล่นอยู่ map ไหน โอ้โหมาถึงก็ เกือบตายเลยเพราะว่ามันดุเดือดมากนะ map ของไอ้ทะเลทรายเนี่ย เฮ้ยปูมาแล้วเดี๋ยวโอ้ปูเกิดเดี๋ยวจะวุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว เฮ้ยตัวมานี่ไอ้ตัวนี้ช่วยหน่อยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยว เสือโตช่วยหน่อยเสือโต เฮ้ยตายแน่นอนตายอีกโอ้โหอย่าเพิ่งตายเลยเสือโตจัดการมัน เสือโตมาดู ตายแล้วเนี่ย เสือโตเร็วๆ โลกันมันเสือโตกันมัน แล้ว จะฟันช่วย ตายแล้ว โอ้ยไออีกระปู กามปูเอ้ย อันนี้เสือโตมานี่ มาเสือโตมา อันนี้เป็นตัวของเป็นตัวในสองตัวใหม่นะของThe Island พอดี ย้ายมันมาจาก map นั่นแหละmap The Island นั่นแหละมาที่นี้เรามาพอจะเอาของพวกเราก็มาที่เสาก่อน พาตัวละครเราแบกสังขารมาหาเสาให้ได้ เป็นเสาไหนก็ได้หมด เปิด นี่ของที่เราส่งมาเห็นไหมนี่มาแล้วนี่แล้วก็จะได้ใช้แล้ว เก็บออกไป ก้อนหิน นี่ ธนูนี่เลื่อยนี่เลื่อยนี่ตัดไม้ได้ดีมากเลื่อยนี่ ทีนี้ก็ได้มาแล้ว ส่วนสัตว์นะกิฟฟินใช่ไหมเมื่อกี้นี่กิฟฟินก็จะมาแล้ว กิฟฟินก็จะมาแล้วอยู่ข้างล่างนี่นี่ นะที่เราส่งมา ก็จะกดรับเลย กดรูปเท้านี่แหละนี่กิฟฟินก็จะมาแล้ว นี่กิฟฟินอ้าวโอ้ย มาพร้อมกับจิ้งโจ้นี่กิฟฟินมาแล้ว นี่แค่นี้ก็ แค่นี้สัตว์ในไอตัวละครใน map ที่เราว่าเราไม่มีสัตว์อะไรแล้วก็เอา เราก็ส่งมาได้หมด ส่งมาได้หมด สมมติพูดง่ายๆเลยก็คือว่า ใน map ทะเลทรายนี้ มีสัตว์ตัวไหนที่ map อื่นไม่มี แล้วอย่างเช่นโกเลม จะเกิด ในแดนทะเลทรายส่วนมากใช่ไหมใน map แรกจะไม่มีโกเลมไอยักษ์หินเราอ่ะ แล้วก็มาจับยักษ์หินใน map ทะเลทรายแล้วก็มาส่งไปให้อีก map หนึ่งได้ เข้าใจนะยกตัวอย่าง โอเค วันนี้ก็มาเท่านี้แหละ มาให้ trick เล็กๆน้อยๆมัน ก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะช่วยได้เยอะเลยในการใช้ชีวิตสมมุติเราเริ่มต้น map Extinction เนี่ยที่มาใหม่ เราไม่มีของอะไรเลยแต่ว่าตัวแรก ที่อยู่ map แรกเราของเรา full แล้วเราอาจจะแบ่งมานี่ให้ตัวนี้ด้วยก็ได้มันจะทำให้การใช้ชีวิตการฟาร์มมันง่ายขึ้นมีไดโนเสาร์ตั้งแต่แรก ทำให้เราอยู่ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น พร้อมที่จะลุยใน map นั้นๆเข้าใจนะ ถ้าใครรู้แล้วนะถ้าเพื่อนๆน้องๆรู้แล้ว ก็อย่าว่ากันพี่มา ลงอะไรช้าไปบ่าเขารู้กันหมดแล้ว <laughs> ก็ เอาลงไว้ให้คลิปนี้มันอยู่ใน YouTube เผื่อ มือใหม่ทั้ง ภาคใหม่ภาคเก่าก็จะได้ดูกัน เผื่อเขาพิมพ์ไง เผื่อเขาพิมพ์ไปหาใน YouTube ว่าทำยังไงบ้าง จะขึ้นก็ได้ ก็ถ้ารู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้ก็ถ้าเพิ่งรู้หรือว่า มันได้ผลดีมัน ทำแล้วเฮ้ยสบายขึ้นง่ายขึ้นก็กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะกดติดตามด้วยนะก็แล้วกันนะ วันนี้ไปแล้ว เราเจอกันใหม่ในตอนหน้า